ก็ติดโควิด -19 นะครับข่าวแรกครับก็คนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะแม้ว่าจะเจอวิกฤตการณ์หนักหน่วงแค่ไหนนะครับแต่เราก็พยายามที่จะประคับประคองแล้วก็ดูแลกันไปนะครับอย่างมณฑลทหารบกที่ 39 แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้ดำเนินโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของกองทัพบกนะครับและกอรมนนะครับพาคนกลับบ้านรับผู้ป่วยสีเขียวจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลกลับมารักษาตัวอย่างภูมิลำเนาครับ พันเอกนพดลวัชระจิตบวรนะครับรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 39 พร้อมด้วยพันเอกวิชาอมรดิตหัวหน้าฝ่ายข่าวมทบ 39 ครับนำกำลังพลและยานพาหนะจำนวน 4 คันพร้อมชุดแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกเดินทางไปรับผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ไปรับในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับอย่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล 28 คนด้วยกันครับเพื่อนำส่งต่อให้กับสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกณศูนย์พักคอยที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ
สำหรับการดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนั้นนะคะ ทางหน่วยก็ยังคงยึดถือปฏิบัติเมื่อได้รับการประสานจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพภาคที่ 3 ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาทางมณฑลทหารบกที่ 39 นะคะ ก็ได้มีการจัดกำลังพลแล้วก็ยานพาหนะรับส่งผู้ป่วยสีเขียว กองทัพภาคที่ 3 มณฑลทหารบกที่ 31 นะคะ ของจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2564 รวมรับผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยส่งศูนย์พักคอยจังหวัดพิษณุโลกที่ 1 นะคะ ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมเนี่ยรับไปแล้วจำนวน 133 คนด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคุณเจตค่ะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะคะก็ยังได้มีการพอมาถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้ผู้ที่ไปรับเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพลขับนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่ติดตามไปด้วยเนี่ยต้องให้พัก 14 วันแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด
ครับ
-19 ด้วย
เพื่อความปลอดภัย
จะต้องมีใช่คุณเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการกั้นโซนต่างๆให้ผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะเขาอยู่ในโซนของเขาแล้วก็คัดกรองก่อนว่ากลุ่มนี้อาการหนักกลุ่มนี้นะคะยังเป็นอาการสีเขียวติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ
ครับ
ต้องมีการแยกกันด้วยนะคะ